คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญครับแล้วก็เป็นรากฐานของทุกๆคนนะครับในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในอนาคตซึ่งทางด้านของคณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ได้มีการเล็งเห็นครับถึงความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูที่จังหวัดเชียงรายค่ะไปกับคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนได้มีการลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของคณะครูและนักเรียนค่ะพร้อมกับมีการมอบแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุสารค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ด้วยไปติดตามกันค่ะ
โรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางในการลงพื้นที่มายังจังหวัดเชียงรายของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนซึ่งในด้านการศึกษาถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นบุคคลคุณภาพในการที่จะช่วยพัฒนาประเทศในอนาคตโดยกิจกรรมเริ่มด้วยการแสดงนาฏศิลป์ที่อ่อนช้อยสวยงามซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือและการแสดงประวัติของโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์จากน้องๆนักเรียนและคุณครู ต่อด้วยการรับชมวิดีทัศน์ที่สร้างแรงบันดาลใจซึ่งนำเสนอเรื่องราวชีวประวัติของพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์ซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จและมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในสังคม มุ่งมั่น มุมานะ ขยัน อดทน นอบน้อม มีสัมมาคารวะ กาลเทศะ ซื่อสัตย์ เป็นภูมิคุ้มกัน ชีวิตจะสู่เป้าหมาย คือแนวทางการดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ได้ให้ไว้ในการแสดงปาฐกถาพิเศษ เรื่องหลักการดำเนินชีวิตด้วยกระบวนการ คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และปลูกฝังทัศนคติที่ดี เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและมุ่งสู่เส้นทางการศึกษาให้กับเยาวชน และนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์ พร้อมทั้งได้แลกเปลี่ยนข้อมูล ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ร่วมกับคณะครูและนักเรียนด้วย
ให้ข้อคิดว่าคนเรานั้นต้องมีความมุ่งมั่นนะครับมีความมุมานะนะครับมีความขยันความขยันนี้ในฐานะนักเรียนก็ต้องขยันเรียนนะครับแล้วรู้จักอดทนอดทนต่ออุปสรรคต่างๆอดทนต่อสิ่งเย้ายวนต่างๆและอดทนต่อไอ้การรับฟังนะครับว่าสิ่งไหน มีเป็นเหตุเป็นผลนะครับเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง จากเรื่องอดทนแล้วเนี่ยคุณสมบัติของนักเรียนที่นี่นะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับว่าความมีสัมมาคารวะความนอบน้อมนะครับความรู้กาลเทศะอันนี้เป็นเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์ของนักเรียนที่นี่นะครับ สุดท้ายก็คือความซื่อสัตย์ นะครับ นักเรียนจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อสังคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักภูมิคุ้มกันให้นักเรียนแต่ละคนหรือแต่ละบุคคลถ้าใครมีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจร่างกายอย่างนี้ได้แล้วก็เป้าหมายจะไปสู่ความสำเร็จครึ่งหนึ่งแล้ว แต่วิธีจะสำเร็จอีกครึ่งหนึ่งนั้นวิธีอะไรนะครับผมก็ได้แนะนำกับน้องๆนะครับว่า ทั้งครูบาอาจารย์ด้วยนะครับก็สนใจฟังนะครับเรื่องของการคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นนะครับ
จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาได้มอบทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบ ทุนให้กับน้องๆนักเรียน มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนประกอบไปด้วย ชุดคอมพิวเตอร์จำนวน ห้า ชุด สมาร์ททีวีจำนวน สอง เครื่อง และหน้ากากอนามัย เครื่องวัดอุณหภูมิ และเจลแอลกอฮอล์ให้แก่โรงเรียนบ้านแม่จัน พร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนด้วย สำหรับโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์ ก่อตั้งมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งอาคารเรียนเก่าแก่ที่อยู่คู่กับโรงเรียนมายาวนาน ได้รับการปรับปรุงให้เป็นห้องศูนย์การเรียนรู้เกียรติยศ ภายในได้นำรูปภาพสถานที่สำคัญของอำเภอแม่จันตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน นำมาจัดแสดงเพื่อให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักและศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอำเภอแม่จันจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรยังได้รับเกียรติให้เป็นศิษย์เก่าเกียรติยศ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์ โดยทางโรงเรียนได้จัดทำเนียบศิษย์เก่าเกียรติยศ บอกเล่าชีวประวัติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรและคติประจำใจที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ซึ่งจัดแสดงในห้องศูนย์การเรียนรู้เกียรติยศ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักเรียนและเยาวชนรุ่นใหม่ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คน ซึ่งหลักสูตรการเรียนการสอนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนที่จบออกไปเปี่ยมด้วยคุณภาพ และโดดเด่นเรื่องความสามารถด้านภาษา ที่น้องๆสามารถพูดได้หลายภาษา
เรากล้าพูดได้ว่าโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่นะครับและเปิดหลักสูตรที่หลากหลายนะครับต้องตรงกับความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครองนะครับวันนี้ท่านมาเยี่ยมให้กำลังใจกับรุ่นน้องแล้วก็ให้กำลังใจกับครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่สิ่งที่ท่านได้บอกกับ นักเรียนก็คือเรื่องของความอดทนมุ่งมั่นขยันนะครับในเรื่องของ มีความรับผิดชอบมีสัมมาคารวะ นะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเสน่ห์นะครับของของการที่เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ท่านเป็นคนที่น่ารักท่านไม่เคยลืมถิ่นเกิดตรงนี้ประทับใจมาก
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจค่ะที่ท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรแล้วก็คณะวุฒิสภาทุกท่านมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนค่ะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับทัศนคติการใช้ชีวิตว่าพวกหนูจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณค่ะที่ท่านได้มามอบสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็ทุนการศึกษาให้กับพวกหนูค่ะพวกหนูจะนำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นท่านแล้วอยากทำให้ได้เหมือนท่านค่ะ อยากมุ่งมั่นตั้งใจแล้วอดทนเหมือนท่าน ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในการในการเรียนในการทำงาน อยากเป็นเหมือนท่านให้ได้ค่ะ
การลงพื้นที่มาเยี่ยมเยือนคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์ของคณะสมาชิกวุฒิสภา นอกจากจะนำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจ ได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะกับคณะครูและน้องๆนักเรียนแล้ว สิ่งสำคัญคือ แนวทางการดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรได้ให้ไว้ ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบที่น้องๆ จะนำไปเป็นแบบอย่างในการทำความดี และดำเนินชีวิตด้วยกระบวนการ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ต่อไปในอนาคต